แซ่บบ่
ได้ครับ
เขาเรียกอะไรนะ
ขนมปังขนมปังสีส้ม
<laughs> ไม่ใช่สีส้ม
ขนมปังขนมปังน้องกลม
อ๋อขนมปังวงกลม
น้ำส้ม
น้ำส้ม
น้ำส้มแบบนี้นะ
ให้แม่กินไหม
ให้ไปกิน
อ๋อ <laughs> แม่กินได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว
ให้ไปกิน
อ๋อ <laughs> ทำไมแม่กินไม่ได้
ให้แม่กินครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ไปกินอะไรนะ
ขนมปัง
อะไรอีก
ขนมปังน้อย
อะไรอีกนะ
ฮะ
กินขนมปังกับอะไรนะ
ขนมปังให้บี
อืม น้ำอะไรนะ
น้ำส้ม
กินด้วยได้ไหมนะ ขนมปังแซ่บบ่
ได้ครับ
อืม กินกี่อันละ
กินกี่อันเหรอ
อืมนับไหม
1 2 3
อ๋อ
นับแล้ว แม่ลำโพงของใคร
ของพ่อ
ลำโพงของป้อเหรอ
อืม
นี่อะไร NDD ลำโพง ND ลำโพง <laughs>